สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่นิตยาค่ะอยู่อำเภอมายอนะคะ จังหวัดปัตตานีเลือกซื้อเลือกช็อปงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ สั่งซื้อนะคะ ซื้อ1ผืนแถมฟรีคุณลูกค้าขาผ้าซิ่นตีนจกแถมให้ฟรีอีก1ผืนด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย รวมไปถึงนะคะ วันนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ รับสิทธิ์แลกซื้อสินค้าพรีเมียมเป็นน้ำพริก3รสชาติน้ำพริกอร่อยอร่อยแบบนี้ค่ะ ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถนะคะแลกซื้อได้เลยนะคะ เมื่อสั่งซื้อผ้าไทยนะคะ ตั้งแต่500 บาทขึ้นไป วันนี้คุณลูกค้านะคะ สามารถนะคะรับสิทธิ์แลกซื้อสินค้าพรีเมียมได้เลยคุณลูกค้าคะในราคาพิเศษเพียง100 บาทเท่านั้นค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลย ถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือพรีเมียมผืนนี้สีน้ำเงินนะคะ คุณลูกค้านะสีน้ำเงินสวยๆนะคะ ลายดอกแก้วสวยๆนะคะ รหัสทอมือ31รหัสทอมือ31ค่ะ คุณลูกค้าคะขนาดหน้าผ้า95เซนขนาดหน้าผ้า95เซนค่ะ ความยาวอยู่ที่180เซนติเมตรคุณลูกค้าสามารถนำไปตัดผ้าถุง สามารถนำไปตัดกระโปรง หรือว่าคุณลูกค้านะคะ บางท่านตัดกางเกงได้หรือว่านะคะ มีช่างที่สามารถตัดกางเกงได้คุณลูกค้าก็สามารถนำไปตัดได้เลยนะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสวยคลาสสิกมากๆสวยคลาสสิกมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 กับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอผืนนี้สีน้ำเงิน ผืนนี้สีน้ำเงินลายดอกแก้วสวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอแบบนี้ถ้าเป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอด้านในกับด้านนอกจะเหมือนกัน ด้านในกับด้านนอกจะเหมือนกัน เหมือนที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านะแล้วเป็นผ้ามัดหมี่แบบนี้ ผ้ามัดหมี่คุณลูกค้าขาลวดลายที่เกิดขึ้นนะคะ อยู่ในเนื้อผ้าค่ะ ลวดลายของผืนผ้าอยู่ในเนื้อผ้าเลยนะ คุณลูกค้าคะซักเครื่องได้สีไม่ตกและที่สำคัญนะคะ สวมใส่สบายมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 กับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายทอมือพรีเมียม ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ คุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ ราคาผืนละ990 บาท ราคาผืนละ990 บาทวันนี้นะคะเพิ่มเติมให้เลยซื้อ1ผืนซื้อ1ผืนวันนี้นะคะ990 บาทนะคะ เดี๋ยวแถมนะคะผ้าซิ่นตีนจกให้ฟรี1ผืนด้วย มีผ้าซิ่นตีนจกสวยๆนะคะ แถมให้ฟรีอีก1ผืนด้วย แต่สำหรับของแถมทางร้านขออนุญาตเลือกให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ขออนุญาตเลือกให้นะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจวันนี้คุณลูกค้าคะสั่งซื้อผ้าไทยผ้าทอที่เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือพรีเมียมราคา